เป๊ป กวาร์ดิโอล่า นายใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แสดงความไม่พอใจอย่างหนักกับตารางการลงเตะของฟีฟ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และพรีเมียร์ลีก การเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันอย่างต่อเนื่องแบบนี้ จะเป็นอันตรายต่อนักเตะ ซึ่งอาจถึงขั้นเสียชีวิตในสนามได้เลย โปรแกรมการแข่งขันที่ไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ ทั้งในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกและสโมสรโลก โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพนักเตะเลย ที่ต้องลงเล่นเฉลี่ยสัปดาห์ละ สอง เกม มันเป็นอะไรที่ทรหดมากเกินไป โดยทางเป๊ปได้กล่าวว่า หากผู้บริหารในองค์กรต่างๆ ไม่คิดถึงสุขภาพของนักเตะ ผู้จัดการทีมก็ต้องเป็นผู้คิดแทน เนื่องจากนักเตะมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ อันเนื่องมาจากโปรแกรมการแข่งขันอันทรหดเยี่ยงนี้ตลอดทั้งซีซั่น พวกเราต้องพยายามทำแต้มหล่นให้น้อยที่สุด และต้องแข่งขันให้ดีที่สุด แต่เรามีนักเตะไม่เพียงพอ เพราะพวกเขาต้องการพักผ่อน หากองค์กรอย่างฟีฟ่า ยูฟ่า และพรีเมียร์ลีก ไม่คิดถึงนักเตะเลย ก็คงต้องเป็นผู้จัดการทีมที่ต้องทำสิ่งนี้แทนสินะ ในหลาย ๆ สโมสรก็เผชิญกับปัญหาที่แข้งสตาร์ดัง ต้องเดินทางไปโชว์ตัวทั่วโลก ทำให้พวกเขาไม่มีเวลาพักผ่อน และเตรียมความพร้อมที่เหมาะสมสำหรับซีซั่นถัดไป แต่ทีมก็ต้องปรับตัวเพื่อให้ผ่านซีซั่นนี้ไปให้ได้ เหมือนซีซั่นก่อนๆที่พวกเราประสบความสำเร็จ แม้จะมีโปรแกรมการแข่งขันมากมาย แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโปรแกรมการลงเตะในซีซั่นนี้บ้างครับ คิดว่ามันแน่นเกินไปอย่างที่เป๊ปได้ออกมาโวยหรือเปล่า คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ